สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ประตูน้ำนะคะ ก็จะพาทุกคนมาเดินเล่นกันชิลๆสบายๆนะ วันนี้ก็เป็นห้างเล็กๆห้างหนึ่งนะคะ ห้างเก่าแก่ก็อยู่มานานพอสมควรเลยนะ นี่นะคะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะคะ เดินเล่นกันสบายๆนะ เผื่อใครไม่มีที่ไปไม่รู้จะไปไหนก็มาเดินเล่นกันได้ที่ห้างนี้นะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นห้างชิบูย่านั่นเองนะคะ นี่นะ คะ ข้างในก็จะมีเสื้อผ้ามีผ้าเมตรขายนะคะ นี่ด้านหน้านะ
45 บาทเอง
เนี่ยเสื้อผ้าก็ราคาถูกมากนะฮะ
เห็นไหมห้าง
นี่ด้านหน้านะฮะ ก็ขายของประมาณนี้นะ
เสื้อผ้าเยอะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะ เข้าไปกันเลยนะ ห้างชิบูย่านี่ก็จะเป็นห้างเล็กๆนะฮะ ไม่ใหญ่มากนะ รู้สึกว่าจะมีทั้งหมด6ชั้นนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะว่ามีอะไรบ้างนะ ชั้นละนิดชั้นละหน่อยนะฮะ เสื้อผ้านะ
อันนี้120รองเท้า ชุด นี่ใส่ไปงานได้เลยนะ
สวยงามนะฮะ
ส่ง130ขายส่งเหมือนกันเนาะ
รู้สึกว่าร้านจะปิดไปเยอะเลยนะฮะ เนื่องจากสถานการณ์ที่ผ่านมานะ น่าเสียดายนะฮะ แต่เสื้อผ้าเขาก็สวยนะฮะ โอเคเลยนะ
ไปดูชั้น2
ก็ชั้นละนิดชั้นละหน่อยนะฮะ ขึ้นไปดูด้านบนกันต่อนะ นี่ก็เป็นบริเวณชั้น2นะฮะ นี่
เอ้ย หมีตัวใหญ่ น่ารัก ใช่เหรอ นี่ เกง130 เสื้อผ้าก็สวยเนาะ
เฮ้ยก็สวย
เออ
มันจะดีมาก
เออร้านนี้สวย
เออ
สวยนะฮะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่เราเดินเข้ามาในห้างนี้นะ ก็เห็นมานานแล้วนะ แต่ไม่เคยเข้ามาสักครั้งเดียวนะ นี่เสื้อผ้าโอเคเลยนะฮะ
กระจุกกระจิก
กระเป๋านะฮะ กระเป๋าสตางค์ก็มีนะ
กลิ่นหนัง
อืม
ไปกันต่อเลยนะฮะ
65 บาทเอง
ราคาดีงามนะ
ตัวทดสอบ
ส่ง3ตัวเนาะ
45 บาทเท่านั้น ก็3ตัวขึ้นไปนะฮะ จะตกตัวละ45 บาทนะ
มีผ้าดี
ผ้าบางดีนะ ท่าทางจะใส่สบายนะ
XL ดูไม่ใหญ่อะ สวยดี
นี่นะฮะ จับไปจับมาดูไปดูมาก็โดนไป3ตัวนะฮะ เรียบร้อยแล้ว
เป็นเท่าไหร่ครับ
ถูกมากเลยนะฮะทุกคน สุดยอดเลยอ่ะ ตัวละ45 บาทเท่านั้นนะฮะ ก็ซื้อไปใส่เล่นๆนะฮะ เสื้อยืดนะ นะคะ ตอนนี้นะ เสียเงินไปเรียบร้อยแล้วนะ 3 ตัวนะ 135 บาทนะฮะ
ค่ะ
ไปเดินดูกันต่อนะฮะ
เสียตังค์เถอะ
<laughs> ถูกมากเลยอ่ะ
เสื้อมันบางด้วยอ่ะ
เออใส่สบาย
ชุดชั้นในนะฮะ ก็รู้สึกว่าด้านบนนี้จะมีร้านค้าเหลือน้อยกว่าข้างล่างนะฮะ แต่ก็ยังมีอยู่นะ เดินมาชอปปิ้งกันได้นะคะ
นี่เขาส่งเป็นถุงเลยเหรอ
อืม
เนี่ยขายส่งเป็นถุงๆเลยก็มีนะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น3กันต่อนะ ก็สำหรับย่านประตูน้ำนี่เขาก็จะมีห้างเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ห้างที่ขายเสื้อผ้าแบบนี้ก็มีเยอะนะ ทั้งห้างเล็กห้างใหญ่เนี่ย
อ๋อชั้นนี้เป็นผ้าเมตรเนาะ
ผ้าเยอะเลยนะ
อืม
ไหน
ลายสวยๆก็มีนะ
แล้วว่า ผ้าเมตรเต็มเลย
เขาไปตัดเป็นเสื้อก็ได้
อืม
โอ้โหมีเยอะมากทุกคน นี่นะ โอ้โหนี่ขนาดเปิดกันไม่ครบทุกร้านนะฮะ ผ้าเยอะขนาดนี้เลยสุดยอดเลยอะนะฮะ
โอ้ยเต็มเลยผ้าเมตรทั้งนั้นเลย
ยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะ โอ้โหมีสวยๆเยอะเลยนะ ใครสนใจจะซื้อผ้าเมตรไปตัดเย็บอะไรก็มาเดินดูที่ห้างชิบูย่าได้เลยนะ อยู่บริเวณชั้น3นะคะ ผ้าเยอะมากนะ เนี่ยบางร้านก็ยังปิดอยู่นะ แต่ของเขาเยอะมากนะ
แต่ว่า
นี่ด้านนี้ก็สวยนะ
อืม ลูกไม้ก็มีนะ
ต้องมาเดินกลางคืนแบบ
<chuckles>
ไฟไม่ได้เปิดอย่างนี้
โอ้โหลายสวยๆทั้งนั้นเลย นี่นะฮะ
ลายดอกบางๆ
นี่สวย เอามันเป็นผ้าหัวก็ได้นี่
อืม
ผมว่าจะเอาไปทำผ้าหัว
สุดยอดเนี่ยเยอะมากเลย นี่นะฮะ ลายสวยด้วย เยอะจริงๆนะฮะ
นี่เนาะ
อืมแบบ มีว่า
ผ้าบางๆเบาๆ
อืม ก็ได้ผ้าหัวพอดี
อืม นี่มีริบด้วย
เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะฮะผ้าเมตรนะ ชั้น3นะฮะสนใจมาเดินดูได้เลย
ชั้น 4 ก็ปิดหมดนะไม่มีอะไร
ไปดูชั้น5นะ
ชั้น 5 ก็เช่นกัน
ปิดกันหมดเลยนะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น6นะฮะ ชั้น6รู้สึกว่าจะเป็นศูนย์อาหาร
ปิดอยู่
ก็เนี่ยเนื่องจากสถานการณ์นะฮะ ชั้น5กับชั้น4ก็เลยไม่มีอะไรนะ ปิดกันอยู่นะ นี่แถวชั้น6นะ นี่นะฮะตามป้ายนะ อิ่มถูกอร่อยที่ชั้น6นะฮะ ก็น่าจะเป็นศูนย์อาหารนะ เดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึงนะว่ามีอะไรกันบ้าง ดูเหมือนจะมีคนนั่งอยู่บ้างประปรายนะฮะ
ชั้น 6
นี่นะ เดินดูของกินกันนิดนึงนะ
ตรงนู้นก็มี อะไรอ่ะ ข้าวขาหมู ข้าวคลุกกะปิ
ทางด้านนี้เป็นเครื่องดื่มนะฮะ ร้านอาหารก็รู้สึกจะมีอยู่ไม่กี่ร้านนะ
ก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย ข้าวผัดต่างๆนานานะ
ใช่จะอยู่กับเขา
อาหารอินเดียด้วย
ผัดไทยหอยทอด
เอาไงดี
เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เพราะว่าเป็นห้างเล็กๆนะ ก็มาเดินเล่นกันได้นะ ว่างๆ สนใจเสื้อผ้าราคาถูกผ้าเมตรก็อย่าลืมคิดถึงห้างชิบูย่านี่นะ ก็แนะนำนะฮะ
กินที่นี่ปะล่ะ
อย่าลืมนะฮะ ถ้ายังไงก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราลากันแถวนี้เลยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดี บ๊ายบายค่ะ